คอมเมนต์แรกมาจากฝั่งจีนนะคะ ที่เขาบอกว่าดูตอนแรกของ Shine เนี่ยเรารู้สึกว่าดีมากเลย ภาพเสียงดนตรีทุกอย่างสวยจนเหมือนดูหนังอาโปก็หล่อมากทุกฉากคือหล่อจนอยากแคปเก็บไว้เป็นภาพหน้าจอ รู้สึกว่าการแสดงก็ดีขึ้นกว่าเรื่อง KinnPorsche อีก พอเล่นกับสนยุคแล้วเข้ากันสุดๆ นักแสดงที่ช่องใหญ่มาเล่นเนี่ยไม่ธรรมดาเลย แค่ยืนนิ่งๆก็มีพลัง สรุปเลยก็คือสนุกมากต้องดู คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นส่วนน้อยที่ไม่เคยกังวลเรื่องทรงผมของไมค์เลย เพราะว่าทรงเนี้ยในวงการร็อกถือว่าเป็นเรื่องปกติมาก ไมค์เองเขาก็มีพื้นฐานมาจากสายร็อกอยู่แล้ว ดูจากเวลาที่เขาเล่นดนตรีหรือขึ้นเวทีก็ให้ feel แบบนี้แหละ ก็เลยมั่นใจว่าบทร็อกสตาร์แบบนี้เขาต้องเอาอยู่แน่นอน เพราะอาโปก็เลยไปดูวายไทยเรื่องใหม่อย่าง Shine โดยรวมคือดูดีมาก มีความพรีเมียมแบบผู้ดีหน่อยๆ ตัวเรื่องน่าจะเล่าโดยมีฉากหลังเป็นยุคที่มนุษย์ไปดวงจันทร์ครั้งแรกแล้วค่อยๆ ขยายเรื่องราวออกไป โทนภาพมันหม่นๆมืดๆ ตัวละครมักอยู่ในเงาทำให้รู้สึกแบบมีความลับบรรยากาศลึกลับชวนติดตาม แค่ตอนแรกก็ทำเราว้าวมากแล้วเพราะมันต่างจากวายไทยทั่วไปเลย ไม่มีความเวอร์วังหรือน้ำเน่า ดูเรียบง่ายแต่แปลกใหม่ในเวลาเดียวกัน อีกอย่างคือมีหนุ่มหล่อให้ดูเพลินเยอะมาก อันนี้สำคัญเลย โดยเฉพาะอาโปลุคใหม่ทรงผมเสยหลังคือหล่อมาก ได้ feel ฮ่องกงยุคคลาสสิกสุดๆ